สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษเดือนมีนาคม สำหรับเดือนมีนาคมนี้ดาวพฤหัสที่เป็นเจ้าเรือนวินาศกุมลัคนาแต่การที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนวินาศโคจรสถิตภพมรณะทำให้ความเป็นเจ้าเรือนวินาศของดาวพฤหัสและภพวินาศไม่อาจให้โทษด้านร้ายได้ อีกทั้งดาวพฤหัสยังมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคส่งผลดีให้ทั้งด้านการเงินและด้านโชคลาภให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตามีความสุขเบิกบานร่าเริงแจ่มใสไปจนตลอดทั้งเดือนอีกทั้งดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงก็มีเกณฑ์และแนวโน้มที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตา สำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคมนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรรับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์ระยะวันที่1ถึงวันที่14มีนาคมโคจรสถิตภพกัมมะส่งผลให้ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดรายได้ด้านการเงินมักโชคดีมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศหรือรายได้ด้านการเงินจากการไปทำงานยังต่างประเทศและยังจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ สำหรับช่วงนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกตกทอดด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือจากต่างประเทศช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนทำธุรกิจด้านการเงินหรือการไปหาเงินในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้ด้านการเงินเป็นอย่างสูงอีกทั้งยังจะมีรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากการเดินทางติดต่อธุรกิจด้านต่างๆการลงทุนเสี่ยงโชคในธุรกิจด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลใหญ่สมดังคาดหมายอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการหมุนเงินรายได้ด้านการเงินที่มาจากการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการเป็นตัวแทนนายหน้าและรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากด้านการค้าขาย มิตรสหายคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะร่วมมือสนับสนุนคอยช่วยเหลือด้านการหาเงินเป็นอย่างดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวอังคารที่เป็นองค์เกณฑ์และเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่มิตรและดาวศุกร์โยกกับดาวราหูเจ้าเรือนลาภะเป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันอีกทั้งดาวศุกร์ดาวแห่งการเงินยังโยกกับดาวพุธเจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนอริเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์และโยกกับดาวเกตอีกทั้งยังจตุโกณกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์และตรีโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนลาภะและจตุโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านการเงินระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่เป็นจำนวนมากดังนั้นควรระมัดระวังด้านรายรับรายจ่ายอย่าให้หุ้นส่วนและผู้ใหญ่บางคนเข้ามาวุ่นวายให้มากนักจะให้ใครกู้หนี้ยืมสินควรพิจารณาให้ดีอาจถูกโกงได้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวศุกร์ตรีโกณกับดาวมฤตยูเจ้าเรือนลาภะเป็นคู่เสียทรัพย์จึงอาจส่งผลเสียหายด้านการเงินให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว วันที่ 14 มีนาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมีนและวันที่ 15 มีนาคมดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกุมส่งผลให้ระยะนี้จะมีรายได้ด้านการเงินเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินมักจะมีอยู่เสมอๆรายได้ด้านการเงินที่เกิดจากธุรกิจด้านต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนมีนาคมสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงาน ดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวเสาร์ โคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรส่งผลให้ระยะนี้ด้านการงานของเจ้าชะตาจะมั่นคงถาวรและเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมาก การลงทุนในธุรกิจด้านการงานต่างๆถ้าได้ลงทุนหรือทำงานในที่ที่ห่างไกลขึ้นมากกว่าเดิมมักจะมีโชคอยู่เสมอๆมีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้ง ช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่หลากหลายรูปแบบระยะนี้ด้านการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่อยู่ในทิศทางที่ดีดังนั้นถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงอาชีพการงานถ้ามีโอกาสดีรีบไขว่คว้าไว้ก่อนอย่าปล่อยให้โอกาสดีหลุดลอยไปโดยง่าย การลงทุนธุรกิจด้านการงานถ้าได้ร่วมลงทุนกับบุตรบริวารคู่ครองคนรักหุ้นส่วนและเพศตรงข้ามจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ช่วงนี้จะมีงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์เข้ามาให้ทำเป็นงานใหญ่ที่มีรายได้สูงและสร้างผลประโยชน์ให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากอีกทั้งระยะนี้ธุรกิจด้านการงานถ้าริเริ่มลงทุนพัฒนาด้านการงานใหม่ๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานในต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จสร้างผลประโยชน์และรายได้ให้เป็นอย่างสูงสำหรับพ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดการริเริ่มลงทุนหรือการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองเป็นอย่างมากและมักมีโชคด้านการค้าอยู่เสมอๆสำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างหรือรับราชการด้านการงานและผลงานจะประสบผลสำเร็จได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานและได้เพิ่มเงินเดือนสูงขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับนิสิตนักศึกษาด้านการศึกษาจะมีความขยันขันแข็งและพัฒนามากขึ้นอาจมีการริเริ่มด้านการศึกษาในวิชาที่ใหม่ๆโดยมีอาจารย์และเพื่อนร่วมเรียนร่วมชั้นใหม่ๆคอยช่วยเหลือด้านการศึกษาอาจมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายคณะหรือย้ายสถานศึกษาแต่ไปในทิศทางที่ดีและมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ไปศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศในสถานศึกษาที่สูงขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับผู้ที่ตกงานว่างงานกำลังสมัครงานจะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรอยู่ร่วมเรือนดาวอาทิตย์เจ้าเรือนปุตตะเป็นคู่ธาตุไฟ คู่เสริมบารมีและดาวเสาร์โยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนสุภะและเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคอีกทั้งดาวอังคารที่เป็นองค์เกณฑ์และอุดมเกณฑ์มีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดโคจรสถิตภพกัมมะอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนกดุมภะเป็นคู่มิตร และดาวเสาร์ยังโยกกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 14 มีนาคมดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมีนมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชและวันที่ 15 มีนาคมดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกุมส่งผลให้ระยะนี้ด้านการงานหรือการลงทุนในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีและมักจะมีโชคอยู่อย่างเสมอๆอีกทั้งจะมีมรดกตกทอดด้านการงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์จากหุ้นส่วนที่เคยได้ร่วมลงทุนธุรกิจการงานสำหรับด้านการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินถ้าได้ลงทุนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงนี้ผลประโยชน์และรายได้ด้านการงานยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนมีนาคม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์สถิตภพลาภะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเกษตรและดาวเสาร์ดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและโยกกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับข้อควรระวังด้านการงานรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานที่ได้มาระยะนี้ควรเก็บรักษาให้ดีผู้ใหญ่และหุ้นส่วนบางคนอาจคิดเบียดบังผลประโยชน์รายได้ด้านการงานหรือแย่งชิงธุรกิจการงานใหญ่โดยไม่เฉลียวใจและคาดคิดมาก่อน ทั้งนี้เพราะดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนคู่ดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูและดาวอังคารอยู่ร่วมเรือนดาวเสาร์เป็นคู่ลำบากลำบนจึงอาจส่งผลเสียหายด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าวสำหรับดาวเสาร์ดาวศุกร์และดาวอังคารถึงจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาก็จริงแต่การที่เป็นดาวคู่ศัตรูคู่ลำบากจึงอาจส่งผลเสียหายด้านการงานให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว ดังนั้นพึงระวังไว้บ้างก็ดีครับ สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวศุกร์ ระยะวันที่1ถึงวันที่9มีนาคมโคจรสถิตภพกัมมะ สำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโอกาสที่จะมีโชคได้พบรักมีเป็นอย่างสูง แต่ช่วงระยะวันที่1ถึงวันที่9ถ้าได้พบรักควรพิจารณาให้ดีว่าผู้ที่ได้พบจะนำโชคมาให้หรือไม่สังเกตดูฐานะความเป็นอยู่ให้ดีเพราะอาจจะต้องทำงานหนักหารายได้ช่วยเหลือครอบครัวของผู้ที่จะได้พบแต่ถ้าคิดว่าเป็นรักแท้ถึงจะเหน็ดเหนื่อยในการช่วยเหลือครอบครัวของผู้ที่จะได้พบเป็นอย่างมากก็ไม่เป็นปัญหาก็โอเคครับ ระยะวันที่9ไปจนตลอดสิ้นเดือนสำหรับคนโสดช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์เนื้อหอมเป็นอย่างมากสามารถดึงดูดหัวใจเพศตรงข้ามได้อย่างไม่ยากด้านคู่ครองความรักไม่ต้องไขว่คว้าหรือเสาะหาก็จะมีมาเองเพราะดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพลาภะ สำหรับผู้ที่จะได้พบจะเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถดีรู้เท่าทันคนมีบุคลิกที่โดดเด่นอย่างใดอย่างหนึ่งแตกต่างไปจากผู้อื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจนจะได้พบเจอระหว่างติดต่อธุรกิจด้านการงานหรือเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวงงานเดียวกันและมักจะนำโชคลาภมาให้อยู่อย่างเสมอๆแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยทรัพย์สินเงินทองและตำแหน่งหน้าที่การงานใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วระยะวันที่1ถึงวันที่9มีนาคมช่วงนี้เจ้าชะตาจะได้ร่วมกับคู่ครองคนรักประกอบธุรกิจการงานหรือปรึกษาหารือด้านการงานร่วมกันร่วมมือกันหาเงินหาทองสร้างรายได้ผลประโยชน์ด้านการงานและด้านการเงินเป็นอย่างสูง ตลอดเดือนนี้ทั้งเดือนมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พาคู่ครองคนรักไปท่องเที่ยวยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดชื่นและปรองดองกันเป็นอย่างดี ระยะหลังวันที่9มีนาคมเป็นต้นไปจนตลอดทั้งเดือน ดาวศุกร์ดาวแห่งความรักโคจรสถิตภพลาภะช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นผู้ที่มีเสน่ห์เนื้อหอมเป็นอย่างมากสามารถดึงดูดหัวใจเพศตรงข้ามได้อย่างไม่ยากดังนั้นอุปสรรคและปัญหาด้านความรักจึงพอมีอยู่บ้างเพราะเจ้าชะตาเป็นผู้ที่มีเสน่ห์แรงดึงดูดความสนใจให้ผู้อื่นชื่นชอบและหมายปองอยู่หลายคนดังนั้นถ้ามีปัญหาใดด้านความรักควรปรึกษาหารือให้ความชัดเจนด้านความรักให้ดีให้เกียรติซึ่งกันและกันและให้ความเชื่อมั่นในด้านความรักที่มีต่อกันให้เพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมด้านความรักจึงจะดำเนินชีวิตรักไปอย่างราบรื่น สรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษคือดาวราหูดาวเสาร์และดาวมฤตยู ระยะวันที่1ถึงวันที่14มีนาคม ช่วงนี้โชคลาภด้านการเงินและด้านการงานมักจะมีอยู่อย่างไม่ขาดโชคลาภถึงจะได้มาล่าช้าอยู่บ้างแต่ก็จะได้รับโชคใหญ่ดังหวังอย่างแน่นอนการเปลี่ยนแปลงด้านโชคลาภมักจะมีอยู่อย่างเสมอๆอาจพลิกผันชะตาชีวิตให้ร่ำรวยมั่งคั่งให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิดอีกทั้งโชคลาภที่ได้มาอย่างไม่คาดฝันหรือได้มาอย่างฟลุกๆในการลงทุนเสี่ยงโชคด้านการเงินมีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับรางวัลใหญ่อย่างไม่เคยคิดคาดฝันว่าจะได้มาก่อน โชคใหญ่ด้านการลงทุนธุรกิจต่างๆในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมักมีโอกาสจะเกิดขึ้นอยู่อย่างเสมอๆรวมทั้งโชคใหญ่ที่มาจากมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดด้านการเงินและด้านอสังหาริมทรัพย์ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศมีเกณฑ์และโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับอีกทั้งโชคลาภใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินก็มักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวเสาร์ดาวแห่งโชคลาภและดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสและลัคนา อีกทั้งดาวราหูเจ้าเรือนลาภะโคจรสถิตภพวินาศโยกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนแห่งการเงินที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นอุดมเกณฑ์เป็นคู่โชคลาภไม่คาดฝันและดาวราหูเจ้าเรือนลาภะยังโยกกับดาวอังคารเป็นคู่ธาตุลมจึงส่งผลดีด้านโชคลาภดังกล่าวไว้เบื้องต้น หลังวันที่ 14 มีนาคมเป็นต้นไปจนตลอดทั้งเดือนช่วงนี้ด้านโชคลาภที่มาจากด้านธุรกิจต่างๆยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง อุปสรรคและปัญหาด้านโชคลาภหรือการถูกขัดลาภอาจจะมีอยู่บ้างดังนั้นพึงระวังผู้ใหญ่และหุ้นส่วนเพศตรงข้ามบางคนอาจคิดเบียดบังผลประโยชน์ด้านโชคลาภที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอังคารอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์เป็นคู่ลำบากและดาวศุกร์อยู่ร่วมเรือนคู่กับดาวเสาร์เป็นดาวคู่ศัตรูดาวอังคารและดาวศุกร์และดาวเสาร์ที่อยู่ร่วมเรือนกันถึงจะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาด้านโชคลาภแต่ผลเสียก็พอมีอยู่บ้างเพราะเป็นดาวคู่ศัตรูดังนั้นพึงระวังไว้บ้างก็ดีครับสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษคือทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันออกทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างทิศแห่งการงานคือทิศใต้ ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ฝั่งทะเลอันดามันทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันออกเฉียงใต้ฝั่งอ่าวไทยสำหรับการคำนวณหาทิศสิริมงคลให้ใช้ที่อยู่ในปัจจุบันเป็นศูนย์กลางและคำนวณหาทิศสิริมงคลดังกล่าวไว้เบื้องต้น สำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจการงานเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีเมษครับ สำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษ เลข3เลขประจำตัวตนเลข6เลขแห่งการเงินเลข7เลขแห่งการงานเลข8เลขแห่งโชคลาภเลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวัน เช่นใช้ในการสวดมนต์กี่จบ ปักธูปบูชาพระกี่ดอก ใช้กับเบอร์โทรศัพท์ ทะเบียนรถ บัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้อง ให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนไว้บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข7เลขแห่งการงาน ปักธูป10 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางนาคปรก เลข6เลขแห่งการเงิน ปักธูป21 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางรำพึง เลข8เลขแห่งโชคลาภ ปักธูป12 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางป่าเลไล เลข5เลขแห่งความเจริญรุ่งเรือง ปักธูป19 ดอก บูชาพระพุทธรูปปางสมาธิ จะอธิษฐานขอพรสิ่งใดได้ตามความประสงค์ จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับ ท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่า ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลก จงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีเมษทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่น ให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้าน คิดสิ่งใดก็ให้ได้ดังใจหวัง รอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวง มีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอบคุณครับ โชคดีตลอดปี 2567 นี้ครับ สวัสดีครับ